จิราภา ลักษณวิศิษฏ์ หลานสาวรมต.พาณิชย์ แต่งงานสุดชื่นมื่น เข้าพิธีแต่งงานไปอย่างชื่นมื่นอีกคู่กับ มิลกี้-จิราภา ลักษณวิศิษฏ์ หลานสาวคนสวยวัย 25 ปีของจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ กับแฟนหนุ่มหน้าใส “เคน-ปวีร์ สมประสงค์” ทายาทร้านคุยแคทลียา ปิ่นเกล้า วัย 27 ปี ที่จูงมือกันเข้าพิธีวิวาห์แบบเรียบหรูที่โรงแรมแมนดารินโอเรียนเต็ล นิยายรักบทนี้เริ่มต้นขึ้นจากการที่ฝ่ายชายได้รับหน้าที่ดูแลจัดการเรื่องชุดครุยให้กับมหาวิทยาลัยศิลปากร สถาบันที่ฝ่ายหญิงจบการศึกษา ทำให้ได้เจอกันตอนลองชุด และกลายเป็นความประทับใจแรกพบ จนสานต่อกลายเป็นความรักในที่สุด ส่วนในงานพิธีจัดตกแต่งในโทนหวานด้วยธีมสีชมพูอ่อน ครีม พีช พร้อมประดับประดาด้วยดอกไม้ในแทบทุกจุด แปลงโฉมออเทอร์ลาวจ์ให้กลายเป็นสวนสวรรค์ต้อนรับแขกเหรื่อที่มาแสดงความยินดี ที่มีทั้งญาติมิตร เพื่อนฝูงเซเลบริตี้คนสนิท